สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่องแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในจังหวัดนะคะอ่ะสำหรับครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ลักษณะภูมิประเทศแล้วก็เกี่ยวกับทรัพยากรที่อยู่ในประเทศไทยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็เรามาเรียนรู้ในแหล่งเกี่ยวกับแหล่งทรัพยากรแล้วก็สถานที่สำคัญในจังหวัดกันนะคะอ่ะนักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้านักเรียนพร้อมแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถหยิบหนังสือรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ สามารถเปิด ไปดูเนื้อหาหนึ่งร้อยหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าได้นะคะอ่ะเราไปเรียนกันเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดส ห้าจุดสอง ป สี่ทับสอง นะคะ อ่ะในเรื่องของ แหล่งทรัพยากรและก็สถานที่สำคัญในจังหวัดนะคะมันก็คือลักษณะทางกายภาพด้านภูมิประเทศภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติ ที่ส่งผลให้แต่ละจังหวัดเนี่ยมีแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญแตกต่างกันออกไปนะคะทรัพยากรและสถานที่สำคัญทางธรรมชาติเนี่ยสามารถจำแนกออกเป็นสองประเภทนะคะ หนึ่งก็คือ ทรัพยากรและสถานที่สำคัญทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรและสถานที่สำคัญที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะนักเรียน ด้วยปัจจัยจากลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศหรือทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละจังหวัด มีทรัพยากรลักษณะก็อย่างเช่น เอ่อก็จะมีหลายลักษณะ นะคะอย่างเช่นน้ำตกนะคะน้ำตกเนี่ยเป็นลักษณะลำน้ำที่ไหลจากพื้นที่สูงตกลงมายังพื้นที่ต่ำกว่านะคะเกิดจากการที่พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมีทรัพยากรป่าไม้อุดมสมบูรณ์ นะคะป่าไม้เนี่ยช่วยกักเก็บน้ำนะคะกลายเป็นธารน้ำไหลอย่างต่อเนื่องเป็นน้ำตกนั่นเอง นะคะอ่ะดูได้ในภาพเลยนะคะซึ่งในภาพเนี่ยนักเรียนดูก็จะเป็นน้ำตกนะคะห้วยแม่ขมิ้นซึ่งจะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะมีต้นน้ำมาจากทิวเขากะลา นะคะบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเป็นป่าไม้นะคะป่าเขานะคะและก็ต้นไม้นานาพันธุ์เลยซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินั่นเอง นะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นภูเขา นะคะ ในลักษณะของภูเขา ภูเขาเนี่ยเป็นลักษณะภูมิประเทศที่มีระดับความสูงต่ำเห็นได้ชัดนะคะ มีทรัพยากรป่าไม้แล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ อากาศเนี่ยมีความชุ่มชื้นสูง นะคะ ทำให้มีสัตว์อาศัยอยู่มาก และก็เป็นแหล่งกักเก็บน้ำและต้นกำเนิดของแม่น้ำนะคะ หลายสายด้วย ซึ่งลักษณะภูมิภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเนี่ยพบได้ ในหลายภูมิภาคนะคะ ก็อย่างเช่น ทิวเขาแดนลาว ซึ่งก็จะเป็นการกั้นพรมแดนไทยกับเมียนมานะคะ อยู่ในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ อันนี้ก็คือจะเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือของไทยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นภาคที่มีต้นไม้แล้วก็ภูเขาเยอะนะคะ แล้วก็ทิวเขาถนนธงชัยนะคะ กั้นพรมแดนไทยกับพม่า อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก อุทัยธานี และกาญจนบุรี นะคะ สามก็คือทิวเขาสันกลาคีรีนะคะ กั้นพรมแดนไทยกับมาเลเซียอยู่ในจังหวัดสตูลสงขลายะลานราธิวาสนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของภูเขา นะคะ อ่ะ นักเรียนดูในภาพได้เลย ภาพนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขานะคะ พบมากได้ในจังหวัด ทางภาคเหนือ และก็ภาคตะวันตกของประเทศไทย นะคะ อ่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลและก็หมู่เกาะ นะคะ อันนี้เป็นลักษณะภูมิประเทศที่มีชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะพบได้ตั้งแต่ตอนบนของอ่าวไทยลงไปถึงภาคใต้ก็อย่างเช่น ภาคตะวันออกนะคะ อย่างเช่นจังหวัดตราดจันทบุรี นะคะ จะมีบริเวณติดกับทะเล ภาคตะวันตกอย่างเช่นจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นะคะ จะติดทางฝั่งอ่าวไทยนะคะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็อย่างเช่นจังหวัดชุมพรสงขลา นะคะ ฝั่งทะเลอันดามันก็อย่างเช่นจังหวัดระนองภูเก็ต ใช่ไหมคะ อ่า ใช่นะคะ ลักษณะภูมิประเทศที่มีชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะมีหลายรูปแบบนะคะ นักเรียน ก็อย่างเช่นหาด ถ้าเป็นหาดเนี่ยก็อย่างเช่นหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี เป็นแหลม แหลมก็อย่างเช่นแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต เป็นอ่าวก็อย่างเช่นอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรี เกาะก็อย่างเช่นเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะคะ หมู่เกาะก็อย่างเช่นหมู่เกาะพีพีนะคะ จังหวัดกระบี่ อ่ะ ซึ่งในภาพนะคะ ในภาพก็จะเป็น เกาะเหมือนกันนะคะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ประกอบด้วยเกาะต่างๆหลายเกาะบนภูเขาเนี่ยมีทรัพยากรป่าไม้จำนวนมาก เห็นไหมคะ ลักษณะเป็นทะเลสวยมากนะคะ ต่อไปก็คือประเภทที่สอง ทรัพยากรและสถานที่สำคัญที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้น อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เป็นสถานที่ที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อให้เกิดประโยชน์และสะดวกในการดำเนินชีวิตในแต่ละจังหวัดนะคะ ก็จะมีสถานที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นให้สัมพันธ์กับลักษณะทางกายภาพของพื้นที่หลายลักษณะ ก็อย่างเช่นเขื่อน นะคะ เขื่อนเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ สร้างด้วยดินหรือคอนกรีตขวางกั้นลำน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ก็อย่างเช่น เพื่อการชลประทาน เพื่อป้องกันอุทกภัย เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะคะอ่ะอย่างเช่นในรูป ในรูปเนี่ยจะเป็นลักษณะของเขื่อนนะคะ เขื่อนอะไรคะนักเรียนทราบไหมคะ เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สร้างกั้นแม่น้ำแควใหญ่เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ากักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคนะคะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรและส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ นี่เห็นไหมนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ นะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นท่าเรือนะคะ จากลักษณะภูมิประเทศของไทยเนี่ยด้านตะวันออกนะคะ ตั้งแต่ตอนบนของอ่าวไทยลงไปจนถึงภาคใต้ และด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตก จดทะเลอันดามันนะคะ เป็นชายทะเลยาว จึงมีการสร้างท่าเรือในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเลนั่นเอง เพื่อการขนส่งและลำเลียงสินค้าสะดวกในการเดินทาง การทำประมงโดยท่าเรือเนี่ยจะมีขนาดเล็ก ใหญ่แล้วก็มีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างในภาพเนี่ยนักเรียนดูก็จะเป็นท่าเรือคลองเตยหรือว่าท่าเรือกรุงเทพนะคะ เป็นท่าเรือสำคัญของกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ใช้เป็นท่าเรือขนส่งสินค้านะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งเป็นทรัพยากรและก็สถานที่สำคัญที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูอธิบายไปนะคะ ก็คือจะเป็นแหล่งทรัพยากรและก็สถานที่สำคัญในจังหวัด นะคะอ่าซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใช่ไหมคะหนึ่งคืออะไรคะหนึ่งก็คือทรัพยากรและก็สถานที่สำคัญทางธรรมชาติ ก็จะมีเกี่ยวกับอะไรคะน้ำตก นะคะภูเขา ใช่ไหมชายฝั่งทะเลแล้วก็หมู่เกาะอ่า แล้วก็ประเภทที่สองก็คือทรัพยากรและก็สถานที่สำคัญที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้น แล้วก็มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะอย่างเช่นอะไรบ้างคะที่ครูอธิบายไปแล้ว มีอะไรบ้างคะอ่าใช่ค่ะก็คือเขื่อน ท่าเรือใช่ไหมคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญหมดเลยนะคะในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั่นเองนะคะเป็นทั้งสิ่งที่มนุษย์ธรรมชาติสร้างขึ้นแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สองหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ข้อสองนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย